โอเคครับยังอยู่กันที่สนามของเมืองอยุธยาในเรื่องราวของเครื่องเสียงรถยนต์ทั้งงานโชว์นะครับแล้วก็มีการถ่ายทำด้วยในช่วงของบรรยากาศบ่ายๆแบบนี้นะครับ2วันเต็มวันที่ 11 และวันที่ 12 นะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านอภิสราซาวนะครับร้านพี่เองอยู่ที่จังหวัดอะไรครับ
สมุทรปราการครับ
สมุทรปราการมาจากสมุทรปราการเลยเหรอนะครับเดินทางมาเอานี้มากี่คันพี่
4 คันครับ
4 คันเรามาในแนมของร้านหรือว่าแบรนด์ผลิตภัณฑ์ครับ
ร้านครับ
มาในร้านนะครับอภิสราซาวชื่อนี้เลยนะโอเค ร้านอยู่แถวไหนโซนไหนครับผม
ถนนบางพลีตำรุ
บางพลีตำรวจเอางี้ดีกว่าสำหรับคนที่ฟังในเทปนี้แล้วอยากจะติดต่อ อยากจะติดตั้งเครื่องเสียงที่ร้านขออนุญาตทิ้งเบอร์โทรได้เลยครับ
0844597566
แล้วก็ 00080 5879651 ค่ะ
นะครับ โอเคครับผมอภิสราซาวนะครับผมก็สามารถติดต่อได้เดี๋ยวขออนุญาตนะครับเปิด2เพลง1เพลงช้าแล้วก็1เพลงไวเพลงที่สามารถดึงใจคนผู้ชมได้มากที่สุดนะครับโอเคเดี๋ยวเรียนเชิญครับขอบคุณมากครับ
ดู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 เธอทำไมถึงทำกับฉันได้ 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 เรารักกันชอบกันก็หลายวันอยู่ อยู่ดีดีจู่จู่เธอก็จากไป จะเข้าของเครื่องใช้ก็ยังอยู่ดี แต่ซีดีบ๊อบมาเล่กลับหายไป ฉันเก็บเงินสะสมซื้อทุกชุด ทั้งแผ่นใหม่เป็นสะดุดเธอก็เอาไป เอาข้าวของเงินทองฉันจะไม่ว่า แต่อย่าเอาเสื้อลายกัญชาของฉันไป ดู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 เธอทำไมถึงทำกับฉันได้ ดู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 เธอทำไมถึงทำกับฉันได้ กลับมาเถิดคนดีฉันยังรออยู่ ใครจะสวยใครจะรู้ช่างเขาอะไร ฉันมีใจดวงเดียวเธอก็รู้ รู้ทั้งรู้ว่ารักเธอจนหมดใจ หินก้อนเดียวที่ฉันให้คงไม่มีค่า โปรดจงเก็บไว้เถอะนะอย่าทำลาย ในเมื่อฉันมีเธอเธอมีฉัน เส้นทางสู่ฝันคงจะไม่ไกล
โอเคครับผม เป็นร้านอะไรนะเดี๋ยวนะอภิสราซาวนะครับ เป็นชื่อของ ลูกสาวนะครับผมโอเค ในเรื่องราวของเครื่องเสียงรถยนต์นะครับ อยู่ ที่ไหนนะสมุทรปราการนะครับ ก็ ใครที่อยากจะติดตั้งเครื่องเสียงรถยนต์นะครับ ก็สามารถติดต่อได้ตามเบอร์ที่บอกไป เดี๋ยวบอกย้ำอีกทีเรื่องเบอร์โทรพี่
0844597566
อีกเบอร์นึงครับ
0805879651 ค่ะ
โอเคครับอภิสราซาวนะครับผมขอบคุณพี่ทั้งสองคนมากครับอภิสราซาวครับผมโอเคเดี๋ยวไปกันแบรนด์ต่อไปครับผม